โอ้โหสวัสด,ดีท่านผู้ชมนะฮักที่สุดเลยวันนี้ลูกๆจะมาเห็ดหยังหเหยียอกไก่อ่าเหยียดกอไก่โอเคท่านผะู้ชมเนาะคลิปนี้สวัสด,ดีสวัสด,ดีมดสุข่สุข finden, นะคนเะน,นาะกระถือว่าคลิปนี้ก็มาเบิ่อาการพัฒนาคองเด็กนะ้อยการเหียนหะนะังสือเนาะอะไปเหียนนํากันเลยพี่น้องเ้ยซึ่งซ่อนโดยอาคู่บุญนำเนาะโอเคไปเด็กๆอะไรงันซื้อื้นนี้มีนึ่งม,มี ลูกจอมใจสองบุญบุญบุญยังลูก,กซื้อบุญยังพุธที่สองพุธทีญญ่สามซื้อเตาตอโอเคเอาเริ่มขึ้นห้องกันเลยพี่น้องเนาะโอเคนายหยุดมาบ้างลูกเออมาเที่ยมเด้อม,มาโอเคอ่ะพ่ออันอีพ่อเจนกันอันอันแม่

อ้าวมาแม่ข้อไข่แม่มาแม่ข้อไข่ตันมือมือมือกันรไดูกเงี่ยที่พอผสมไข่กินคอพื้นเนี่เออไนเงี้ยอะไอยากรับมั้ขอไข่แล้วเนาะอ๋อข้อไข่เออเก่งเก่งง้อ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 ง้จ

พอพุอง่งเธอบอแมนเธอพอพอพุ่ง พ,<ไม>พ่พอคนเออพ่อคนเออว่าอย่งนีลูกพ่อนี่ยังเงี้ยนันเงี้ยมองนี่เด้เหรออ๋ออ๋อพ่อผู้พ่อผู้พ่อผู้เป็นอะไรพ่อผู้น่ะพ่อผู้คึ้เมื่อยเออคึ้นเหล่ามื่อยเอออ้าหนังเงี้ยนี่นะ่ะอ่าเคยไปขึ้นเมี่ยงบ่ขึ้ไปขึ้นเมี่ยงเนาะเคยไปขึ้นเมี่ยงบ่คึ้นผู้เหลเมื่อยเนาะเอออันนี้แหละพ่อผู้ โอยพอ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 แม่พอผู้บ่แม่อ่าบ่แม่บ่แม่นําๆเอาคือดีๆคือดีๆพอพอๆบ่วิ่บ่แม่สู้พอบัดนี้ฝนตกมาบัดนี้พอบัดนี้พอยังพอเพิ่นพอ อันน้ Leah, าต้มไข่นะไข่ต้มไข่นะไข่บอบอไข่บอแม่ปอกไข่บอตัวฟออฟอฮันบอแม่ตัวฟอเนี่ยว่ะไอ้เรียเนี่ยไอ้เนี่ยดียวฮะมนาได้ฮะบอบอขื้นบอเนี่ยอาบอาบอยนึง บ่ไปเอ้ยเล่นๆน้อจู๋น้องเรียนบ่ เด๋อโบมิ่ววีเดอวววีมาดูวววีวีววีเออพัดเย็นนี่มบอกีนี้อ้ยะไก่เย็นววีเนาะต่อมามาาดีฮออานังเงีให้ด้อตบบอห้ตัวอยากรับตลอดเลยเมนอไรเอาห้อ ออออออเอาอ้ยโอ้ยโอ้ยยังอ้อเฮ้ยพวกเราเ่เลี้ยงล้มนอาอไปห้าวแล้วไปเลี้ยงด้วเมื่อที่พาต้มไข่กินก็อ๋อนวเนาะไข่้า้นงยามันออ

โซซ่ามาเป็นช้อนยุงยุงยุงสิงห์สิงห์นะป่าอ่าพอพอพอดูซมขอขอพอทุ้ยขอขอถงอ่าปอ เห็นนอนซื้อแล้วเหรอนอนตลอดขอบคุณนี่คือคือค้นต้มบางทีนะเนาะแม่นะแม่เกาะนะคู่อันนี้นิ้วขึ้นบอลลูนเมอขึ้นบนลลูเมื่อยขึ้นบอลู้นไปมืเมี้ยงเมี้ยงนี่พอไฟพอไฟพอไฟบนพอไฟพอไฟพอไฟเฮ้

อ่ะวันนี้เงินนับเล็กเต้นงดซิบก่อนเนาะอ่าแก้มเด้ออ่าเอาเป็นนิวเนาะบ้องานๆในคู่เด้อหนึ่งหนึง่งอ่าสองสองสามสามเจ เท่ามือของคุณเฮานี่มีอยู่ห้านิ้วเด้ออันนี้ห้านิ้วอันนี้นพวกเขากันเป็นสิบเด้อเป็นสิบนิ้วอ้าวเริ่มนับมั้งหนึ่งแค่นีน้นะตอนนี้ เดี๋ยว1 นับนับเลยบ้านับเลยนับเดียวไปดินับเลยนับเดียวเด้อนี่ยพวกในกลุ่นเ้อเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้บ่อันนี้แมนแมนหนึ่งหนึ่งเออต่อมาต่อมาต่อมาหนึ่งแล้วก็สองสองสองแล้วก็อันนี้ดิโอแม่ สองแล้วเอาสองเลยเด้อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออเอามาบอกกับสิบนาดิลองเหยียบเหียเราบ้งเอาเอาเด้อแเด้อ

เก่าเก่ก่อนเข่าเข้บมาเ่าเร็มยังเขายร็มเปนชนะเอ้าบ๊อบอเอาสือเดี๋ยวนี้เก็มนับเด้อีวอนนั่งเด้อก็นเด้อกเงียนี่นับเายากลก็เรียกว่าพี่น้องเลยอาเก็บเด้อหนึ่งส tám tám si hai sáu tiếp năm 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 chết chết sau sau chết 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 sau sau chết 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 Năm chết chết 3 4

กว่าถ้าผสมเนาะกยังรับเด้เอะาไปด้หมแต่ถ้าถ้าล่าเอ้ยถ้าถ้าถผสมกันโอ้กันว่าถ้าผสมเนาะกันว่าอาเฮียนเชื่อะบาดเก่าตรงนี้เนาะเนาะเฮียนกใกลกอใ้ตะกี้ก็จะเป็นตอนนี้แหละกักญานนี้ต่อมาเขาเริ่มเริ่มเฮียนเป็นเล็กเนาะกันว่านับแล้วโอ้เอเ่าคิปนี้เะบาพําก็จะคอรสทานไปเพียตอนนี้แลกพบกันหคิปต่อไปยเราะคิปนี้นักเนแวจาร์ขอคาว่า ไปยาวานอยากไปนอนก่อนอับามีความสุขมาพี่น้องเนาะตามแม่ตา่นอาจารัแล้ว่าอนะโอ้ยยกนิจเจ้าก่าเงียนเธอละบัดเก่าพี่น้องเอ่ยเนาะเงียนเือระบัดเก่าคนถากันเข้าไปนอนคนนาะคน mình nhà mình cân nặng nhé, em mình non rồi lúc bên nhau đôi đôi á à. bây nhau bay bây, bây nhau có chứ non nhảy nhau số bọn đâu À, thầm một thờ. ăn đấy khăm khăm áo lúc bò phải sai phải khôm khom khôm khom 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 nhau xin là à, thưa bà cần อ่ะหักซาความสาดยังต่างโดยโดยไปเนื้อไว้โดยพอไปเสร็จเลยมีไปข้างนี้ลูกไปข้างนี้ห้องบ่อห้องบ่อไปใช่นะเดี๋ท่าทันเดีท่าทันอ่าท่าผสมเนาะจังสันแหละขออ่าจบคลิปกันสำนีเด้อเออบ่อีพ่อจ้มไปบ่อีพ่ออุ้มไปยันตกลมเนาะอ่าอาเจอลูกไปเบาบนนึงก่อนพี่น้องเลย อะคก็บนี้ขอก่วาวคำว่าสาบายดี